ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยผมอยู่ผม SKY NAMPAN นะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวรถนะครับ รถจีนนะครับ GPX Demon จี อาร์ สองร้อย อาร์ มี R เติมท้ายปะมีนะเป็น จี อาร์ สองร้อย อาร์ นี่มัน double R เลยนี่หว่านะครับ นี่ให้ดูรถกันใช่ไหมครับสีดำนะครับดำตัดแดงแต่ไม่ใช่ล้อแดงนะล้อแดงมันต้องเป็นตัวสีแดงนี่ก็คันนี้เพิ่งออกมาได้ประมาณอาทิตย์กว่านะครับ ก็วิ่งไปเยอะแล้วเหมือนกันวิ่งพันกว่าโลละก็จะบอกว่าเราเพิ่งออกมาแป๊บเดียว แต่งเหี้ยเยอะแยะฮะแต่งทำไมเยอะแยะ
ไม่รู้
เปลืองตังค์ไหม
สองหมื่น
เออแต่งทำไมหลายหมื่นฮะก็คันนี้เป็นรถสองร้อยซีซีร้อยเก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ดซีซีประมาณนี้ เป็นสองวาล์วนะครับ ไม่ใช่สี่วาล์วถ้าสี่วาล์วจะเป็นรถเหมือนทั่วไปสมัยนี้คือ อาร์ สิบห้า M slash อะไรพวกนี้แหละนะครับ เป็นสองวาล์วเหมือนเวฟป่ะ ใช่เป็นเหมือนพวกพวกรถเวฟอะไรพวกนี้ครับที่จะเป็นสองวาล์วผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันมีความหมายอะไร แค่ว่าสองวาล์วมันจะไม่แรงใครข้ออะไรวะรถออกมาปีสองพันยี่สิบนะครับ ก็คือตอนนี้เพิ่งจะผ่านมาประมาณ เจ็ดแปด เดือนจากล็อตแรก ก็ยังพอยังมีแค่สีนี้อยู่ ตอนนี้มีสีใหม่ออกมาก็เป็นแดงแบบแดงล้วนแต่เป็นแดงสว่าง แล้วก็เป็นดำแล้วตัดด้วยสติกเกอร์เคปลาคาร์บอนลอยน้ำอะไรเข้าไปนะครับ ตัวนั้นก็จะได้เป็นโครงโครงทองใช่ อันนี้เป็นโครงแดง รถตัวเนี้ยถ้ารถแรกตัวธรรมดาจะเป็นสีโครงแดงทั้งหมดนะ ไม่มีโครงดำขาย แต่ถ้าเป็นตัวตัวใหม่ที่ออกมาครับเป็น limited จะเป็นโครงทอง แล้วก็ล้อทอง แล้วก็จะ
สีเดียวกับโชคอะ
นะเออจะเป็นสีประมาณนี้ครับ แล้วก็จะให้ยาง Pirelli สายฟ้าตัวเดียว อาร์ สาม มาเลยตัวนี้จะให้เป็นอะไรวะ
วีลับเบอร์ซูเปอร์จีที
V-Rubber นะครับ Super จี ที ซึ่งในกลุ่มใช้กันก็ยางบวมชิบหายไว้วอดเลยครับ แต่ถ้าเป็นล็อตล็อตใหม่ช่วงปลายปีอ่ะมันจะเปลี่ยนมาแล้วนะครับเดี๋ยวให้ดูยางก่อนเราจะให้ดูสเปคเดิมมันก่อนนะ นี่แต่ยางค่อนข้างกลมนะ ก็ยางตัวนี้จะให้มาเป็นไซส์ยางหน้าร้อยยางหลังร้อยสี่สิบนะครับ ใช่ปะ
ใช่
นะครับ ก็คือยางหน้าจะเล็กกว่ารถรถทั่วไปหนึ่งเบอร์ แต่สามารถเพิ่มได้ เพราะมาดูแล้วไม่ oversize แน่นอน แต่ยางหลังก็เพิ่มได้อีกหนึ่งเบอร์นะครับ แต่ก็ไม่เพิ่มดีกว่านะ แล้วมีอะไรอีกวะ แล้วก็เรื่องสายคันเร่งจะเป็นคันเร่งสาย มีแค่สายเดียว ถ้ารถทั่วไปหรือรถรุ่นอื่นจะมีสองสายไปกลับใช่ไหมอันนี้จะมีแบบว่า มันก็ไปกลับได้เหมือนกันแหละแต่มันมีสายเดียว
จะไวกว่า
เออ นะครับ อืม แล้วก็เป็นเออนี่ จับใต้แผงคอนะ แฮนด์เดิมเลยนี่ จับใต้แผงคอ ซึ่งเรียกไงดี ซึ่งมันก็ก็หมอบแหละ นี่ก็ถังเดิม ถ้าเคาะไปจะรู้สึกถึงความงงแงง แล้วนี่ก็เบาะครับ เบาะนิ่มมากบอกเลยยี่ห้อนี้ นี่แล้วก็มีกุญแจไว้เปิดเบาะ เราก็จะแค่นี้แหละ สเปคเดิมทุกคนอาจจะเคยดูมาเยอะแล้ว เราก็จะมาดูคันนี้ว่าคันนี้มันแต่งอะไรไปบ้างนะครับ มา ก็ชิ้นแรกที่เห็นเลยนะครับ ก็จะเป็นอุดกระจก งาน ซี เอ็น ซี อ่ะ จากสีแดงจะเริ่มเป็นชมพูแล้ว แต่ถ้าของ อาร์ สาม เป็นสีชมพูไปแล้วนะ ก็ใส่ ตอนแรกเจ้าของใส่กระจกนินจาสามร้อย แต่สี่หรือสาม
สี่ร้อย
อ๋อ ใส่กระจกนินจาสี่ร้อยนะครับ เฮ้ยแต่ก้านมันสั้นไปของสามร้อย ซึ่งโดนยุเรียบร้อย ถอดทิ้งเลยนะครับ ก็พอถอดแล้วหน้ามันก็จะเป็นอย่างเงี้ย มันก็ดูดีดีนะ เหมือน อาร์ วัน ดิ แต่จะเป็นยังเป็นชิวเดิมอยู่เพราะว่ามันมันดีอยู่แล้ว ถ้าตังค์ไม่เหลือก็อย่าไปเปลี่ยนแม่งเลย เพราะว่ามันก็ไม่ได้แย่เนี่ย มันก็โอเคแล้ว แต่ถ้าตังค์คุณเหลือคุณก็เปลี่ยนเรื่องของคุณเถอะ เออ แล้วก็ข้อดีของรถคันนี้คือรถคันเนี้ยไล่น็อตเลสมาให้เลยทั้งคัน จากโรงงาน คืองานดีอ่ะ อืม แล้วก็จะมีกันสะบัดนะครับของ Racing Boy แล้วก็ขาของร้าน Hunter ก็การถอด Racing Boy ตัวนี้กลับได้กี่ระดับ
ยี่สามยี่สี่อ่ะจำไม่ได้
ก็ ประมาณนั้นครับมาตรฐานของมันก็นะ
ยี่สิบกว่าระดับ
ถือว่าใช้ได้ไม่แย่ ก็แบรนด์เขาก็ยังมียังดีกว่าใส่ของก๊อปเกรด เอ งานฉีดนะครับ บอกเลยว่าเอาอยู่ แล้วขับรถไปแล้วก็รถก็จะมีเสียงนะครับ แล้วก็จะมีเอ่อกันรอยเรือนไมล์มันเป็นตัวครอบเนี่ยเห็นไหม
ที่เป็นรอยไปแล้ว
ใช่ที่เราไปแล้ว เยี่ยม
ถึงแค่นี้
เออ จากร้าน เอส เจ นะครับ ทุกคนก็จะเห็นเพราะว่าร้านนี้ก็ทำช่อง YouTube อยู่นะครับ นี่ อืม แล้วก็จะมีปลอกแฮนด์นะครับ โดมิโน นี่ ตัวนี้ก็ไม่ใช่งานตัวแพงอะไรมาก แต่แบบว่ามันก็ใช้ได้ดีนะครับ
ก็ไม่ใช่ของปลอมอะครับ
เออก็ไม่ใช่ของปลอมครับ แล้วก็เรื่องแฮนด์สั่นใช่ป่ะ
ใช่
นี่คือสาเหตุที่ตุ้มปลายแฮนด์มันหายไปนะ เพราะว่าถ้าใส่รู้สึกว่าเหมือนว่ามันดุนหนักๆอ่ะ อยู่ตรงนี้มันถ่วง แล้วพอขับแรงๆเราสูงๆอ่ะ แฮนด์มันสั่นแล้วแบบมือมือมันชาใช่ไหมคือแบบมันไม่รู้สึกแล้วว่าตัวเองมีมืออ่ะ เออ แต่พอถอดออกมันก็ดีขึ้นมาหน่อยนึง แต่ก็ยังไม่ได้ดีที่สุด
ก็ขี่ก็
ก็ก็ดีขึ้น
ก็ขี่ร้อยสี่สิบมันก็ไม่ช้า
เออ แต่เดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็เปลี่ยนนะ นี่ก็เป็นทางเดิมแล้วก็มี GoPro ผมต้องรีวิวฐานติด GoPro ไหมเนี่ย ไม่ต้องหรอกเฮียไร้สาระ แล้วมีอะไรอีก
ไม่มีแล้ว
มีเกียง นี่ครับเกียร์โยง โบชินะครับ เป็นของใช้แข่งนะของ อาร์ ทู เอ็ม อึดเห็นไหม อาร์ ทู เอ็ม ก็จะเป็นตัวที่เขาใช้แข่งในของ Academy นะ อันนี้รอยนะครับ อ๋อ รอยเขาทำมาจากโรงงานนะครับ รอยสวยนะครับเนี่ยโดนคนดูรู้ก็รู้เลยที่รอยนี้มาจากไหน เดี๋ยวก็เนี่ยองศาคือมันโคตรสูงอ่ะ มันจะถอยมา เดี๋ยวเราค่อยให้คนเจ้าของคอมถ่ายคลิปนะ แต่ข้อเสียหนึ่งอย่างของรุ่นนี้นะ คือดูพักเท้า คนซ้อนพักเท้าคนขับ พักเท้าคนซ้อนพักเท้าคนขับ ก็คือเท้าไว้แบบอบอุ่นอ่ะชิดกันเลย ก็ถือว่าเป็นข้อเสียของยี่ห้อนี้ อย่างหนึ่งเลยนะ เรื่องพักเท้าเนอะเพราะว่ามันใกล้กันเกินไป
ติดกัน
เออเพราะว่ารุ่นอื่นนะผมเห็นมันก็จะอยู่ประมาณเท่านี้แล้วก็จะยืดไปข้างหลังกว่านี้หน่อย อันนี้คือว่าเนี่ย อันกระปิดดึงเลยสัส เออ นะ แล้วก็จะมี ท่อ Akrapovic แท้
จีน
อืม แท้จีนนะครับ ก็เป็นงานร้านท่อท่อ Afterfly จากร้าน เอ็ม ที Shop นะครับ เป็นตัวท็อป ที่จะว่าได้สีเดียวกันเลยสีเนียนเห็นไหม มันจะไม่ไม่เป็นคนละสีเหมือนงานถูก
คาร์บอนแท้
ใช่เนี่ยคาร์บอน
กองแก๊งนี่ผายคาร์บอน
เออ นี่ครับ อันนี้ก็แปะสติ๊กเกอร์ทับไปนะ ให้มันดูสวย ตอนแรกมันเป็นงานเลเซอร์ ซึ่งผมว่าแปะอย่างนี้ มันดูแบบมันมีสีสันสวยกว่า แล้วก็จะเป็นคอ slip-on ตัวเนี้ยนะครับ บอกเลยว่ามันสามารถใช้คอเดิม คอท่อจากตรงเครื่องอะคอเดิมได้ แต่เรามาเปลี่ยนตรงเนี้ย slip-on ได้ เพราะว่า มันเป็นน็อตยึดไว้ เราสามารถคลายก็ถอดปลายท่อเดิมทิ้งได้เลย แล้วก็แค่ซื้อ slip-on มาใส่ อันนี้เป็นประมาณ หนึ่งจุดแปด นิ้วนะ หรือ หนึ่งจุดหก เนี่ยแหละ แล้วก็มาขยายเป็น สอง นิ้วตรงนี้นี่ เห็นไหม มันจะเป็นป่องเงี้ย แล้วค่อยสวมกับปลายท่อที่เป็น สอง นิ้ว ก็ถือว่าดีเพราะว่าคอมันจะไม่โล่งมาเลย เป็นงานดัดนะเนี่ย ไม่มีรอยเชื่อมระหว่างทาง
เราถามว่าโล่งไหม โล่ง
โล่งนะครับ ฉะนั้น ช่างหัวแม่งนะครับ
แต่ท่อเดิมไม่ได้มันอั้น
ถ้าเดิมถ้าเดิมก็อั้น
อั้นมาก
เออ แล้วหนักด้วย นี่นะครับ แต่ ปัญหาหลักอีกอย่างหนึ่งที่พวกผมเจอแล้วนะ ไม่มีที่ใส่ spool ทุกคนครับ ไม่มีที่ใส่ spool แล้วรถจะตั้ง stand ยังไง ถ้าใส่แบบตั้ง มันก็ได้แหละ แต่มันดูไม่มั่นคงอะนะ แล้วก็จะมี เอ่อ แล้วก็ของเล่นเฮียอะไรเนี่ย
ฮะ
เล่นเฮียอะไร
รถมันล้มมาไงแล้วไอ้นี่มันหลุด
อ๋อหาเลย แล้วก็จะไปรีวิวของเราต่อนะครับ อ่ามัน ฝั่งนี้ก็จะมี quickshifter นะครับ นี่ quickshifter ของ Tiagra นะครับ พวกผมใส่ Tiagra กันเพราะว่า มันแพงดี นะครับ เป็นตัวเดียวที่ใส่กับ อาร์ สาม ผม
เดี๋ยวก็ดราม่าอีกมึงอวดรวยเหรอ
นะครับ ก็จะเป็น Tiagra ซึ่งตัวเนี้ยผมใส่กันมันดีก็เลยแนะนำเพื่อนต่อเพราะว่า มันสามารถปรับว่าความหน่วงความชิดได้อะไรเงี้ย มันเป็นกล่องอยู่ข้างใต้เบาะ ซึ่งมันเปิดยากป่ะ เดี๋ยวเปิดให้ดูกล่องกันจะเป็นกล่องข้างในเนี่ย ก็ไปใส่มานะครับประมาณ สี่พัน บาทเออเราไม่ได้บอกราคาของแต่งเลย ไม่ต้องบอกทุกคนก็รู้ครับตัวไหนอยากรู้เม้นเลยครับ เนี่ย
ไม่บอกเดี๋ยวดราม่า
ใช่ นี่ครับก็จะเป็นกล่องของทายาก้านี่เห็นไหม เนี่ยของผมไม่มีสกรีนอย่างนี้นะล็อตแรกแล้วก็จะมีเนี่ยเนี่ย ทุกคนเห็นรูนี้ป่ะ กล้องมันจะโฟกัสไหมไม่รู้อะ เนี่ยซึ่งมันสามารถปรับได้ นะครับเรื่องรายละเอียดก็ค่อยไปมาดูในคลิปอื่นครับคลิปนี้ไม่เอาไม่รีวิว เนี่ยแล้วดูเนี่ยนี่นี่ให้ดูโครงฮะข้างในโครงแดงเป็นโครงเหมือนโครงถักมา นี่ข้างในในล็อตเนตให้เลย ก็เลดแล้วก็จะมีตรงนี้นี่เห็นไหมแต่ช่วงนี้รู้สึกว่ามันดูแบบวุ่นวายไปหน่อย ปิดครับปิดครับ ก็ดีนะเบาะหน้าหลังถอดง่าย นี่
แต่เบาะหลังใส่ยาก
เออวางหลังใส่ยากไปยืนงงหน้าศูนย์กันมาจากคลิปที่แล้ว
ใส่ไงวะ
นั่นแหละเรียบร้อยเจ้าของใส่ใส่เบาะไม่เป็น รถนี่รถมึงจริงไหมฮะขโมยใครเข้ามา
มันใส่ยากอ่ะ
สารภาพบาปมาขโมยรถใครมาครับ
<laughs> ขโมยรถพ่อมาครับ
เออพ่อซื้อให้ครับพ่อซื้อขับเองครับแต่เราขโมยมาที แล้วก็จะมีนี่ เอ่อท้ายสั้น seven speed นะครับ
กูไม่แงะนะ
เออผมก็ไม่แงะเหมือนกันแม่งแข็งชิบหายเลยครับเดี๋ยวให้ดูมุมนี้เออ เนี่ยมันเป็นแบบท้ายพับได้เป็นแม่เหล็กนะครับ ซึ่งแรกๆมันก็แข็ง นะหลังๆเดี๋ยวมันก็ อ่อนแรงไปตามแรงของแม่เหล็กเนี่ยเพราะว่า
มันแข็งเหมือนเดิม
ยังยังไม่ได้ใช้สมบุกสมบันหน้าฝนเนี่ยมันจะเริ่มเพราะว่าอย่าเศษเหล็กตามพื้นเนี่ยผงเหล็กมันก็จะขึ้นมาติดแม่เหล็กมันก็จะเริ่มบางลง มันไม่มีทะเบียนเนี่ยมันเลยงัดยากนี่
โห
เยี่ยมเนี่ยครับนี่ก็แป๊ก ก็ทะเบียนยังไม่ได้นะไม่ต้องดราม่านะว่าทำไมไม่ติดทะเบียน ซื้อแล้วซื้อที่ติดพร้อมแล้วแต่ทะเบียนยังไม่มาส่งนะรถมันเพิ่งออกเว้ยอาทิตย์กว่าเอง
พรบไม่มีเลยยัดขี้
เออเฮียรถเพิ่งออกจะรีบไปนะ อันนี้ให้ดูท้ายเดิม อันนี้ถอดบางคนออก แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวนะครับมันจะซ่อนอยู่ข้างในเห็นไหมเส้นขาวๆข้างในเนี่ย ที่มันไม่ใช่เส้นสีเดียวกับ ไฟท้ายอ่ะเออ นะครับก็เดี๋ยวค่อยให้ดูไปดูเรือนไม้กันเนี่ย ถังเลอะอะไรเนี่ยโอ้โอ้โอ้
มึงกับพากูจอดรถ
โอ้แต่เจ้าของรถต่อยกูแน่เลย นี่ครับจอ ใครให้โทรศัพท์ไปแปะไว้
นั่นน่ะดิเหมือนจอเล่นเกมไหม
เออ เปิดไอ้นี่ดอต้า ไม่มีอ่ะ
ช็อกเลย
เออถ้าเปิดได้แล้วกูขับไปกูกดเลย
ช็อกเลย
เออ นี่นะครับจอก็จะมีนี่มีโลโก้ จี พี เอ็กซ์ ก่อนเลย มีรอบนี่ศูนย์ถึงสิบสองก็หมื่นสอง แล้วก็จะมีเกณฑ์น้ำมันนะครับนี่ เป็นสีสีมันมีทั้งหมดกี่ขีดนะ
เอ่อห้าขีด
น้ำเงินมีห้าขีด
น้ำเงินสี่แดงหนึ่ง
น้ำเงินสี่นะครับตอนนี้มันหายไปขีดหนึ่งแล้วก็จะมีแดงหนึ่ง อุณหภูมิบอกด้วยนี่อุณหภูมิอันนี้จะเป็นอุณหภูมิหม้อน้ำมั้ง ใช่
ตัวเครื่อง
ตัวเครื่อง
ใช่อุณหภูมิตัวเครื่อง
เออสามสิบเอ็ดเออใช่เพราะเพิ่งสตาร์ทเมื่อกี้ แล้วก็จะมีเอ๊ะบอกเกียร์ว่างจะอยู่ตรงนี้นะเห็นปะ เนี่ยตัว N เขียวๆแล้วก็นี่เลข อันนี้ก็ไมล์รวมแล้วก็เวลา ซึ่งอันนี้ N น่ะอยู่ตรงนี้นะแต่ถ้า ใส่เกียร์เมื่อไหร่มันจะขึ้นตรงนี้มันจะอยู่ด้านขวา เนี่ยเห็นไหมเลขหนึ่งอยู่เป็นสีแดงเนี่ยเห็นไหมเกียร์ นะครับ เดี๋ยวให้ดูไฟไฟท้ายติดยังวะ เออสตาร์ทอ๋อ อันนี้ให้ดูไฟผ่าหมากนะครับที่ติดมาไฟเลี้ยวว่ามันเนียนขนาดไหน นี่ ไฟเดิมคือเส้นสีแดง ไฟเลี้ยวคือเส้นสีเหลืองนะครับทุกคนน่าจะรู้นะครับว่าไฟเลี้ยวเนี่ยมันซ่อนอยู่ข้างในเห็นปะ ซึ่งเป็นงานมันมันดีมากเลยแล้วก็ในไฟท้ายเดิมกดเบรกเสร็จก็จะมีอีกแบบเป็นแผงเม็ดมาเห็นไหมเห็นไหมแผงเม็ดมาเออ ซึ่งผมบอกกันเลยว่าถ้าขับตอนกลางวันนะไม่เห็นรู้สึกว่า ความสว่างของไฟมันไม่มีเนาะ
มันอยู่ลึกเกินใส่ไว้ลึกเกิน
ใช่ แต่ไฟเลี้ยวมันก็พอเห็นแต่รู้สึกไฟท้ายอ่ะมันไม่เห็นเลย แต่กลางคืนนะบอกเลยว่าเห็นและสวยมาก
ตาแตกอ่ะ
เออ เนี่ยแต่เนี่ยท้ายเดิม ก็เสาะร่องสวยหน่อย แล้วก็ให้ดูไฟหน้า อันนี้ฮะไฟ daylight มันเป็นเส้นนี้ พอเปิดกุญแจมันก็จะเป็นไฟนี้มาเลยนี่แต่ถ้าสตาร์ทก็จะนี่มีไฟนี้ฮะ อันนี้ไฟเออถ้ามันดับวะ
มันเป็นไฟสูงไม่ได้สตาร์ท
อ๋อเออไม่ได้สตาร์ทนะแต่ถ้าสตาร์ทก็คือจะติดอย่างเงี้ยสองข้างเลยนะครับไม่ใช่เหมือนพวก อาร์ วัน อาร์ ซิก อะไรที่ว่าติดแค่ข้างเดียว อ่า อ๋อไฟต่ำจะเป็นเม็ดบนสองเม็ดเม็ดบนถ้าไฟสูงจะเป็นเม็ดล่างสองเม็ด แล้วก็เออ เรื่องโช้คนะ ผมว่ามันสเปคเดียว อาร์ สาม ขนาดอะ สามารถจับของแต่งจาก แฮนด์ อาร์ สาม อุดกระจกหัว อาร์ สาม หรือว่า ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ ก็ได้เพราะว่าขนาดมันเท่ากัน ไป ฟังเสียงท่อดิฟังเสียงท่อฟังเสียงท่อ อันนี้เป็นรอบเดินเบานะครับมันเป็นรถสองร้อยซีซีซึ่งจังหวะเดินอ่ะมันหนัก นะลูกมันจะแน่นกว่า ผมว่าความแน่นอ่ะมันแน่นกว่า อาร์ สิบห้า แน่นอน เออ แล้วก็แต่ถ้าตอนมันตอนเริ่มใช้รอบสูงอะเสียงมันก็จะแผดไปตามสไตล์หนึ่งสูบนะลูกโตอะไรเงี้ย เบิ้ลดิน้อง ไม่ต้องดังมากอะ ดับเครื่องนี่ครับ เหม็นน้ำมันมากเลย ตัวนี้เติมน้ำมันอะไรได้บ้างครับ
เก้าห้าอย่างเดียว
เก้าห้า เก้าหนึ่ง พอได้อยู่ แต่ไม่ดี
เขาไม่บอกให้เติมเขาบอกให้เติมเก้าห้า
เออเขาให้เติม เก้าห้า นะ แต่ อี สิบ อะ ไม่รู้เหมือนกันว่าเติมได้ไหม
ถามว่ามันเติมได้ไหมมันเติมได้แต่ประกันเครื่องไม่รับ
เออ งั้นเราก็ เก้าห้า ดีแล้ว นะครับ ก็มีประมาณนี้นะ เรื่อง Quick Shifter เดี๋ยวอาจจะถ่ายแยกนะครับ เดี๋ยวไปหาที่ก่อนนะ เออ นะครับผม เพราะตอนนี้มันมัน test ไม่ได้ไง มันเป็นพื้นดินอะ ถ้าให้ซัดแล้วเตะ shifter ก็น่าจะกิ้งอยู่แถวนี้แหละ คันนี้ก็จะเป็นรอยแบบ damage นะ มีอะไรจะบอกคนที่จะออกรุ่นนี้ไหมครับ
ต้องลอง
ต้องลอง อย่าไปหลงผิดกับมันใช่ไหม
เอ่อถ้าโชคดีก็ไม่เจอปัญหา
ถ้าโชคโชคไม่ดีอะเจอแม่งทุกอย่าง
ก็เป็นอย่างเงี้ยแก้ๆไปเรื่อยๆแต่มันเป็นปัญหาจุกจิกมันไม่ได้เป็นปัญหาแบบ
ใช่ ไม่ใช่ปัญหารถพัง
ใช่ไม่ใช่พวกเครื่องพวกอะไรพวกนี้มันเป็นปัญหาจุกจิกอะ
ใช่ ก็เป็นปัญหาเรื่องงานประกอบมันนิดหน่อยนะครับ
อย่างแบบ
มันจะดัง
เรือนไมล์สั่นอะไรอย่างเงี้ยแฮนด์สั่นเราแก้เองได้
มัน ใช่ นี่ นี่ลองคล่อมหน่อย ลองคล่อมหน่อย ลองคล่อม คล่อมหน่อย คล่อมหน่อย ให้คนเขาดูหน่อยว่ามิติรถสูงเท่าไหร่นะ
หนึ่งเจ็ดหกมั้ง
เออร้อยเจ็ดสิบหกไม่ไม่เกินร้อยแปดสิบประมาณนี้
จำไม่ได้แล้ว
นี่คือขนาดรถ
เนี่ย
ก็เต็มเท้าแหละ อย่างว่ารถมันเดี๋ยวนี้มันก็เริ่มเต็มเท้าแล้ว อ่า ลองคล่อม ก้มจับแฮนด์ด้วย นี่คือความหมอบของมันนะครับ ก็ ผมว่า feeling ความหมอบ อาร์ สิบห้า มีมากกว่า แต่ถ้าเรื่องวิธีรถใหญ่ ไอ้นี่น่าจะมีมากกว่า เนี่ย เนี่ยทุกคนดูแบบเวลาสมมติเราจิกเท้าลงสนามใช่ไหม แม่งแทบจะเหยียบพักเท้าคนซ้อนได้เลย
แม่งมีพักข้าวคนซ้อนไว้รองรับอย่างเงี้ย
เออถ้าสมมติถ้าเราเหยียบธรรมดา เหยียบธรรมดาก็ติดเนอะนี่ไง ถ้ามีคนซ้อนเสร็จอะ ขาก็จะจิ้มเข้าไปตรงเนี้ย เนี่ย จิ้มตรงเนี้ย แน่นอน นะครับ เออ ขาตั้ง ใช่ ขาตั้ง ขาตั้งแต่ง ขาตั้งแต่ง ไม่ได้อยากเปลี่ยนเพราะว่ามันอยากเท่นะ แต่เปลี่ยนเพราะว่าของเดิมมัน มันตรงมากๆ ก็คือถ้าตั้งไว้อะ รถล้มเลยอะ ลงรถได้แล้วครับน้อง นะครับ ซึ่งมันเสี่ยงต่อการรถล้มสูงมากนะครับ แล้วทำไมกูรีวิวทีสิบแปดนาทีเลยเนี่ย
พันนานาเยอะ
เออ ก็เดี๋ยวคนก็หาว่าไม่ครบนะครับ อืม หมดแล้วแหละ เออ นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่อง SKY NAMPAN นะครับ แล้วก็ถ้าใครหมั่นไส้ก็ไปกระทืบคันนี้ได้ รถอยู่นครนายก นะครับ แต่ถ้าเดี๋ยวเปิดเทอมหมดโควิดเมื่อไหร่เราจะอยู่ปราจีนนะ ก็น้ำมันหยอดได้ น้ำมันเครื่องอะไรเงี้ย เอา เอาทรายกับน้ำตาลใส่เข้าไป แต่รถมันมีประกันไม่เป็นไรครับใส่ได้ ก็นะครับ ถ้าใครชอบก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าผม สวัสดีครับ ใส่ได้ใช่ไหมทราย
เว้ย
เออ
อ๋อขี่ไปนู่นก่อนใช่ไหม
ก็ลากออกไปเลยแล้วก็เตะออกไปเลย แล้วก็ขับผ่านไปรอบหนึ่ง น่าจะได้ยินกันนะครับทุกคนเสียงชิปเตอร์ แต่คือทางกันหมดแล้ว ไม่มีบ้านคนนะแถวนี้เป็นป่า